ผาหำหดกับสายฝนที่กำลังตกมานะครับ ฝนกำลังจะตกมานะครับ ตรงผาหำหดตรงนี้นะครับ ฝนกำลังจะมาแล้วครับผม สายฝนมาแล้วครับ นี่คือผาหำหด กับสายฝนที่โปรยปรายมาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวถ้าฝนตกมาเราคงได้เห็นหมอกสวยๆ กันครับวันนี้ จุดนี้นะครับ ผาหำหดนั่นเองนะครับ หน้าผาสูงชันตรงนี้ครับ ผาหำหดนะครับวันนี้ สายฝนที่โปรยปรายมานะครับ ผาหำหดกับสายฝนที่โปรยปรายมานะครับผม จุดผาหำหดนะครับผม กับสายฝนที่โปรยปรายมา ถ่ายรูปกันตรงจุดนี้ได้ให้ไม่เกินสามคนนะครับ จุดผาหำหด อันตราย เกรงอันตรายนะครับ ให้แค่สามคนนะครับผม เต็ง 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 ครับ ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ ฟ้าครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็นหมอกสวยๆ กันนะครับ สายฝนที่ผาหำหด ไปชมกันต่อนะครับ ไปชมกันต่อ มีสายฝนโปรยปรายมานะครับ หน้าผาสูงชันหมดแล้วครับ ไม่เห็นเลยครับ หน้าผาสูงชันนะครับ ใกล้ๆ ผา แผ่นดินแยกนะครับ อีสาน เหนือครับเนาะ แยกแน่ชัดนะครับตรงนี้ มาดูหน้าผาสูงๆ กันนะครับ สายฝนที่ผาคำครับ ตกข้างล่าง ครับ นั่นมันจะเป็นสายฝนที่โปรยปรายมา บริเวณผาสูงชัน